เสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่มนะครับ จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงิน จะใช้กลางก็ต้องรอ ปัญหาที่จะหมดไปก็คือ เซฟโซน ดอท ซี โอ นั้น แพลตฟอร์มตัวกลางซื้อขายออนไลน์ที่มีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ Escrow นะครับ ระบบจะปล่อยเงินให้ผู้ขายเมื่อผู้ซื้อได้ยืนยันได้รับสินค้าแล้ว ง่ายๆ ไม่เกิน ห้า นาทีเท่านั้น สำหรับแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆ สตรีมเมอร์ ครีเอเตอร์ สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อรับรายได้และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วย เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว ฮ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Sword of Justice นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาตอบคำถามสำหรับคนที่ถามว่าชุดมึนเงา ดอกหาจากไหนนะครับ ชุดนี้นะครับ อ่าดึงแล้วก็เป็นในส่วนหินสวรรค์หาจากไหนเอาไปขายบาทได้ด้วยนะครับโอ้โอ้เขาเปลี่ยนหมวกให้หมีเลยวะ อืบเขาให้อ่ะ แล้วก็หินสวรรค์หาจากไหนหินสวรรค์สามารถไปขายบาทได้ด้วยนะครับ แต่ว่าต้องเป็นรูปตาช่างนะ ก็ คนรับอยู่ที่ไหนไปพิมพ์ชื่อเกมใน Facebook เลยครับ มีคนรับแล้วก็หมีจะบอกว่าแฟชั่นในอนาคตเนี่ย มันมีสวยกว่านี้เยอะนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนผ้าปิดปากแค่ถ่ายรูปเท่านั้น ห้าร้อย มี สาม เรื่องนะครับ วันนี้ก็เอาไปในส่วนเรื่องถ่ายรูปก่อนเลยครับ นี่กดถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับ ห้าร้อย ทีจะได้ผ้าปิดปากนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับ กดถ่ายไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสนะว่าต้องถ่ายที่ไหนถ่ายอะไรก็ได้ ขอให้ครบ ห้าร้อย เพื่อนๆก็กดถ่ายรูปไปเลยครับเนี่ย กดถ่ายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นบ้าถ่าย เอ้า ถ่ายรูปเดิม เอ้า ถ่ายไปเรื่อยๆ เอ้า ถ่ายไป เดี๋ยวมันก็ได้เองครับ อ่านี่จบไปในส่วนผ้าปิดปากนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนชุดแฟชั่นที่หมีบอกนะครับ กดที่ขวาบน กดคำว่าตลาด กดคำว่า ร้านของเลอค่าบอกว่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันจะมีอยู่ จำได้ว่าหมีซื้อไปแล้ว อ่ะ ร้านเลอค่าถูกแล้วครับ โอ้โห อยู่ตรงนี้ มองตั้งนานเห็นปะ กล่องสุ่มเซอร์ไพรส์เปิดจริงนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ว่าจะได้ชุดอย่างเดียวนะ มันได้ชุด โอ้โห กี่อันวะครับเนี่ย เมืองเทพนรก อ่ะ costume ทองคำจรันราตรีนะครับ costume ขุยหยกเยือก อ่า costume บทเพลงใส แล้วก็ costume บินเมาเงาดอกไม้ <laughs> ขำชื่อ costume จันมองทา แล้วก็ costume ความฝันในชีวิต เลื่อนลอยนั่นเองนะครับ ซึ่งอันที่หมีบอกมันก็คือชุด costume มึนเมาเงาดอกไม้เนี่ยนะครับ เนี่ย ก็คือเราเอาแต้มตรงนี้ซื้อครับ เนี่ยบัตรหยกล้ำค่าซื้อ ห้าสิบ เลย แล้วก็สุ่มชุดเอา แต่จริงๆชุดทุกชุดสวยหมดเลยนะ หน้าตาดูดีนะครับ ประมาณนี้ ป้ายหาจากไหน คิดว่าน่าจะมาจาก เอ่อ พาร์ทนะครับ คิดว่าน่าจะได้มาจากพาร์ทอะ หมีจำได้ว่าหมีได้จากพาร์ทเยอะมากเลยอะ เออ แต่ถ้าเราไปดูตรงนี้มันก็น่าจะมีบอกนะครับ นี่เห็นไหมคำสั่งลบล้ำค่านั่นเองนะครับ สามารถเลือกก็ส่วนใหญ่ได้จากพาร์ทเนี่ยแหละครับ ก็อุดหนุนเกมสักนิดนึงอะไรประมาณนี้ อ่าต่อไปเป็นที่ส่วนหินสวรรค์สวรรค์ชั้นเจ็ดนะครับผมหาที่ไหนครับ กดที่ขวาบน อ่าขออภัยครับ กดคำว่าหอสมบัติที่เดิมเลยครับ กดคำว่าสมบัติล้ำค่า อ่าเพื่อนๆเห็นไหมนี่ธงแนะนำครับ กดคำว่าไปทันทีมันก็จะวาร์ปมาตรงหมีแล้วครับ ว้าว ชุบแล้วมาแล้ว เห็นป่ะพอเรามาเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องใช้เจ้าซิ่วศักดิ์สิทธิ์นะครับในการเปิด แต่ว่าอันนี้ต้องใช้หยกแท้นะ หยกปลอมไม่ได้นะครับ เนี่ยหมีก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ซื้อที่จะทำไงครับ สุ่มเลยครับ เนี่ยกดสุ่มเลยครับ ถ้าโชคดีมันก็จะได้เป็นในส่วนหินพรหินสวรรค์เนี่ยแหละครับ แต่ว่าออกยากมากนะ เราสามารถดูตัวอย่างของของออกได้นะครับ คือหมีจะบอกว่าตอนนี้แฟชั่น นี่ดูแฟชั่นได้เลยเห็นไหมครับ นี่หินสวรรค์หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ออกยากมากครับ แล้วก็ตอนนี้ก็สามารถ คือพอเวลาเราสุ่มเสร็จแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นรูปเป็นเครื่องหมายตาชั่งเนี่ยเราไปขายคนได้ครับ ก็เพื่อนๆเข้าบอร์ดเกมเลยไปดู มันจะมีคนรับอยู่แล้วก็ไปคุยกับเขา เสร็จแล้วก็ลงตลาดกลางราคาเท่าไหร่คุยกันเองประมาณนี้นะครับ อ่ะหินสวรรค์เราสามารถแลกอะไรได้เห็นว่าตอนนี้ของมันแลกน้อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตเซฟจีนที่หมีจำไม่ผิดเนี่ยเยอะมากครับ มีสวยๆเยอะ อ่ามีอะไรบ้างก็เป็นในส่วนเจ้าจิ้งจอกนะครับผมทุ่งกว้างนั่นเองอ่าหูชั้นสาม อ่าวิญญาณแห่งทานจันทราอ่าแล้วก็สิ่งมงคลลานน้ำนภากว้างนั่นเองนะ <laughs> โอ้โหชื่อยอมใจอ่าแล้วก็เปลวไฟลุกโชนอันนี้แหละที่คนนิยมกันอะที่เปิดมาแล้วเป็นอาวุธไฟไฟลุกอะเอออันนี้โคตรเท่เลยมีเห็นคนเขาใช้กันอยู่อะ อ่าแล้วก็หัวชมพูนะครับทรงผมภาษาแมวอันนี้บอกเลยนะทรงผมเนี้ยเอามาใส่หูหมีครับเนี่ยหูแมวเนี่ยโอ้โหขึ้นมากหมีบอกได้เลยเนี่ยทรงเนี้ย มีเห็นสสเอ่อสาวๆอะนิยมกันนะครับ ที่เขาแลกกันอะนะนี่ทรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูตัวหมีนะถ้าใส่หูแมว โอ้โหหินมันบางเห็นนะดูดีมากครับเพราะว่าเอ่อผมชมพูมันมันไปตัด หูดำไงถูกไหมมันก็เลยกลายเป็นหูแมวเด่นครับประมาณนี้ นั่นแหละครับเพื่อนๆเผื่อใครที่แบบว่าสนใจจะจัดก็สามารถจัดได้นะครับ แต่ออกยากนะแต่ว่ามันมีการันตีเท่าไหร่อะไรยังไงนี่หมีจำไม่ได้แล้วเหมือนกันต้องขออภัย <laughs> หมีก็ไม่ได้สายเติมพวกนี้อยู่แล้วอะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบอกแต่ละของนะครับอ่ะต่อไปเป็นในส่วนนี่จอกทอง พังพาดนะครับโอ้โหบอกเลยโคตรสวยอันเนี้ย อันนี้ทรงผมพันฤดูนะครับ เป็นผมสีขาวคล้ายๆที่หมีใส่อยู่ แต่อันนี้ของหมีมันในดัน เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คือถ้าเกิดเป็นในดันใช่ป่ะ วันนี้มาเรื่องแฟชั่นว่ะ เอา เอา เอาแบบนานๆมีสคริปต์แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นผมในดันเห็นป่ะ มันจะมี มันจะมีไอเนี้ยครับ กะ กระบังดำปิดใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดอันนี้จะไม่มีนะครับ ซึ่งไม่มีจะดีกว่า อันนี้ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้มาซื้อไอ้นี่ครับ หยก สองพันแปดร้อย ที่มันมาเป็นเซตเนี่ย เออ หมีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแฟชั่น อ่ะ น่าจะอันนี้แหละมั้ง เนี่ยครับ เห็นไหมได้รับจากเสี่ยงโชค ศิลาเทพ นะ ทรงผมมันดูดีครับ เนี่ย โอ้ นี่ใส่หูแมวก็เข้านะ เพราะไม่มีกระบังดูดีเลยนะ <chuckles> วันนี้เอา เอามาเป็นสายแฟชั่นบ้างแล้วกัน ปกติหมีไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะเนี่ย อันนี้มีคนถามจัดไปครับ อ่ะ ลองไล่ไปดู อ่ะ ต่อไปเป็นโอ้โห ผมสีแดงนี่โคตรสวยเลย มีคนเห็น เห็นอยู่นะครับ อันนี้ควันขจร ผมขาวหิมะหยุด เห็นหิมะหยุดสวยนะครับ กล่องของขวัญสัตว์เทพจุติมังกรเขียวพระเจ้า เนี่ย อันเนี้ยหมีเคยทำคลิปไปแล้ว ก็ทำอะไรนะ สัตว์ สัตว์ขี่ ใช้น้ำค้างบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อัน ก็คือเราต้องหาศิลาเทพทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ อัน <chuckles> เหนื่อยครับ เห็นแล้วเครียดแทนเลย นี่เคล็ดลับวิชา ก็คือเวลาเราบินใช่ไหม อันนี้มันจะแบบเรียกกระบี่มาบินเลยครับ โคตรเท่ ก็ประมาณนี้แหละครับ เผื่อใครอยากจะเปิดหินสวรรค์ก็สามารถจัดได้ ถ้าเกิดสมมติเปิดไปแล้ว เอ่อ อยากจะลองเอาไปขายบาทก็ได้นะครับ มีสุลต่านรับเยอะอยู่ เพราะว่าแฟชั่นจีนมีสวยกว่านี้เยอะมากเลยครับ อันนี้มันเพิ่งแบบ เอ่อ เหมือนเพิ่งเปิดเกมอะ ของก็เลยยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่แบบว่า คือที่มีเห็นตอนนี้เขาจะไปเปิด เขาจะ เขาจะไปซื้อถูกๆกันก่อน ซื้อไปดองเยอะๆเลย แล้วเดี๋ยวพอแฟชั่นเข้าก็กดซื้อได้เลยครับ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดแฟชั่นสวยๆมาเราค่อยไปซื้อมันก็แพงไง หมิวพูดถูกป่ะ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูหัวแดงหน่อยดิ หัวแดงสวยป่ะ หัวแดง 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 <chuckles> อันนี้ อ๋อ แล้วเสียง โอ้โห ดูดีนะ หัวแดงดูดีนะครับ อันหนึ่งละอ่ะ เอ๊ะ เควสมั้งหมีจำไม่ได้ครับขออภัยอ๋อ แต่งงาน เขาเขียนอยู่เนี่ย รับประกันแต่งงาน โอ้โห ความสัมพันธ์ เออ เนาะ หัวมันก็บอกอยู่แล้วอะ อืม อันนี้เปิดดูนะครับ นี่ผมแดง นี่ โอ้โห เอาเป็นว่าเวลาเดินในเมืองนี่คือไม่เหมือนใครเลยครับ มีแต่คนมองแน่นอนนะ สวยเลิศ ว่างั้นเถอะ คือตอนนี้คอนเทนต์เกมมันก็ไม่ค่อย เออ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 ใช่ เดี๋ยวมีรีวิวดัน เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เอาเรื่องกันจัดเลย อืม ผมที่ใช้แร่จากศิลาเทพสวยจริงครับ อันนี้ confirm เลย ถ้าเทียบกับผมธรรมดาทั่วไป นี่ผมขาวแบบสั้นครับ นี่ไงคำปัดหิมะขาวนะครับ สิ่งของที่ปกคลุม อ๋อ อันนี้ต้อง quest อูหยางแน่เลยใช่ไหมเนี่ย dungeon ยังไม่เห็นคน drop เลยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ เผื่อใครโชคดีก็ขอให้คนโชคดีหาหินหินศิลาสวรรค์แล้วก็อย่าลืมหาผ้าปิดตาเพื่อนๆก็ขอให้คนเล่นเกม Sword of Justice อย่างมีความสุขนะครับ อ่า แล้วเจอกันนะครับ